สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาลุยกันต่อนะครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้รับชมผ่านในส่วนของเพจ Mega Monster ใน playlist ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับผมไปลุยกันนะ โอเค <laughs> โอเค ไม่ได้เล่นเกมนี้มา คือไม่ได้เล่นเนี่ยเข้าแค่จริงๆเข้ามาเก็บของเฉยๆนะ แต่ว่าไม่ได้เล่นดันพลังอะไรนะ พอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยนะครับผม ไม่ค่อยว่างเลย เวลามีโอเค เดี๋ยวเรามาลุยกัน จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ พลังของผมเนี่ยมันควรจะ 600,000 แล้วนะ ยังไม่ถึงสักทีนะเนี่ย เหลืออีกหน่อยเดียวเท่านั้นเนี่ย อยากจะเล่นไปครับ สู้ต่อนะครับ เราจะไม่ยอมนะฮะ โอเค เอา challenge ใหม่เหรอ challenge โอเค ถ้ามันปิด 100% ได้ผมก็จะได้ตีตลอดไป โอ้ เหลือ 2% โถ่เอ้ย มันเหลือไว้ทำไมวะนะ <laughs> ไม่เข้าใจนะ เห็นไหม มันเหลือไว้ทำไมเนี่ย อ่ะ reward โอเค ประมาณนี้ครับ เปิดจากตรงนี้ก่อนเลยนะฮะ ไป แน่นอน แน่นอน อ่ะ ไปนะครับผม ผมก็เคลียร์ภารกิจของผมมาละ เรื่อยๆ เปื่อยๆของผมไป อ่ะ Resource Recovery ชอบมากเลย Resource Recovery เนี่ย โอ้ยซื้อ EXP นะครับ ซื้อไปให้หมดละนะครับ พลังกายตอนนี้มี 2,000 กว่า เดี๋ยวจะต้องใช้นะครับ หมายถึงต้องใช้ฟาร์มของอะไร เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มีแจกตลอดนะครับ เกมที่แม่งแจกพลังกายเยอะมาก อ่ะ ทำภารกิจก่อนนะ โอเค เต็มที่ครับผม ดีมากครับ แบบสดใสอ่ะ บอกแค่นี้เลย arena นี่อยากจะลงไหมล่ะ ขอดูหน่อยดิ arena แม่งลงได้ป่าวะ อันดับ 180 อ่ะ คิดดูแล้วกัน จะสู้ยังไงดีนะฮะ อ่ะ ลองดูก็ได้นะครับ นี่ขนาดสู้กับ 400,000 กว่า สู้ชนะไหมเนี่ย ลองดูก่อน เผื่อ ตัวละครก็ไม่ได้เก่งมาก ตั้งแต่แม่งรวมเซิร์ฟมาเนี่ยผมแทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะ ไอ arena เนี่ย โอ้แม่งปิดกั้นผม โหเขาสีทองหมดแล้วอะ พลังมากกว่า100,000จะสู้ไม่ได้นะอะไรกันนี่ โอเคประมาณนี้ รับของรับของ โอเค รับไป เคลียร์ dungeon รายวันนะเคลียร์ดีครับรออะไรยกเขาไปเลย บอกให้ยกเขาได้ <laughs> state level 70มันมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับชื่อ Pocket Thunder ใครเล่นบ้างอะ เวอร์ชันภาษาไทยแม่งแปลภาษาไทย 100% แหละ เซิร์ฟไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพิ่งจะเปิดด้วย โอเคนะครับ ทำอะไรดีวันนี้ต่อนะครับ ภารกิจของเรานะครับ ต้องเคลียร์ให้จบนะครับผม ตั้งใจจะเคลียร์ตรงนี้เต็มที่อยู่แล้ว อันนี้ต้องทำเป็นสีทองนะฮะลูนาร่าก็ต้องทำเป็นสีทองนะฮะ งั้นผมขอทำเป็นสีทองเลยแล้วกันนะฮะ โดยการฟาร์มเลยครับผม เพราะว่าจะไม่รอแล้วนะฮะต้องฟาร์มอย่างเดียวครับ ฟาร์มหนักฟาร์มหนักฟาร์มหน่วง ปึ้งโอเค คุ้มนะถ้าเกิดว่าทำให้เป็นสีทองอ่ะผมว่าคุ้มนะครับ ตรงนี้แหละเรียวๆไปโอเค จัดไป Legendary โอ้ยังไม่ Legendary นะฮะยังเหลืออยู่นะฮะยังเป็นม่วงๆอยู่นะ อ๋อเป็น60นะฮะต้อง70หรือเปล่า ใช่ไหมถึงจะเป็น Legendary แต่ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าทำดีละ ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เอาโจหินรุ่นครับ โจฟรีก่อนนะ โจฟรีไปก่อนเลย เล่นตามกันมานะครับผมเล่นเป็นไกด์ให้ดูทุกวันนะว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็เล่นไป อีกทีหนึ่ง โอเคประมาณหนึ่งนะครับตรงนี้กดไปเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วจ้ะ <laughs> 100 คะแนนแล้วจ้ะ แน่นอนเลยทีเดียวของเยอะนะครับผมของให้เยอะมากๆนะครับ ทองเนี่ยมีใช้มันไม่ขาดสายเลย นะครับเยอะมากๆนะฮะ อัพ skill ได้อีกนะจริงๆอ่ะ จริงๆตัวละครผม อัพเลเวลได้ไม่ใช่หรอวะ ลืมเลยนะเนี่ยว่ามันอัพได้แล้วอ่ะ ผมเพิ่งเลเวล 78 เมื่อ EP ที่แล้วเองนะครับ จัดไปเลยครับ นกวาย นกวายแถม นกวายแถมทักษะให้ด้วยนะครับ <laughs> ซิกาดเหรอ ซิกาดก็เพิ่มเวลได้ครับ แล้วซิกาดก็ใส่ skill ได้ด้วยนะฮะ แล้วก็มาชาโดครับ มาชาโดนี่ก็ใส่ เวลได้ครับ แล้วก็ใส่ skill ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นลูนาล่านะครับ ลูนาล่าก็จัดได้เช่นกัน ทักษะก็ใส่ได้เช่นกันนะครับ ตัวสุดท้ายก็เป็นเซอร์เนอาส เซอร์เนอาสผมก็เปิดปรับได้เช่นกัน ทักษะก็ทำได้เช่นกันนะครับ หลักๆก็คร่าวๆนะฮะ ไล่เก็บให้หมดก่อนได้ไหม ถ้าระดับ Elite นะฮะ Elite ก็จัดไป3รอบนะครับ แต้มเกินช่างมันครับได้ EXP ปรับปรุงประดับนะครับผม เอาใครมาขึ้นมาเป็นประดับเทพดีวะ 80 80 เอ้ย นี่อัพได้นี่หว่า จัดดีครับ รออะไรอ่ะ 85 ไปเลยครับพี่น้อง โดนนะครับ ผมบอกแค่นี้ว่าโดน ต้ม เรียบร้อยครับ เหนือชั้นอะ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ อันนี้คือภารกิจนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์เลยนะ ทำที่แบบว่าหมดเลย <laughs> ดี ขึ้นมาช่องนี้แล้วครับ โอเค <laughs> รับไปเลยครับ รางวัลนะครับ ในร้านค้านั่นเองนะครับผม ฝึกอบรมความสามารถพิเศษ อันนี้จะเป็น Tower เอ้า ยังไงนะ ก็แค่นั้นนะครับ จบๆไปนะครับ การฝึกนะฮะ ฝึกให้ดีนะครับ ที่สุดแล้วกันนะ ทำให้เต็มที่นะครับ จัดมา โดนนะครับ โดนนะฮะ ผมบอกก่อนเลย หมดกิ้งเกลี้ยงนะฮะ ก็จะมีพวก Mega Evolution ถ้าเกิดว่าเราจะทำการ Mega ไอ้พวก S ก่อนเนี่ย สมมติผมจะทำ Lizardon เอง ผมก็ต้องขาดเศษอันนี้อีกนะฮะ ต้องเอามาแปลงแล้วเนี่ย แปลงได้ปะวะ มันก็พอจะแปลงได้นะ บูบี้เนี่ยเจอบ่อยนะครับ เจอในกาชาบ่อยๆนะฮะ ได้10 ชาร์ตเนี่ย ก็โอเคนะครับ ผสมทิ้งไว้ก็ได้ เฮวิล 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 เดวิล เฮวิล ต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่8เปิดฉากเลยครับปึ้งเรียบร้อย ค่อยๆเนี่ยค่อยๆผสมไปอันนี้ก็หาเก็บเอา อันนี้ก็ต้องไปหาเล่นเอานะครับอันนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมอย่าลืมนะครับ Mega Evolution นะครับ อย่าลืมอย่าลืม ซื้อของด้วยนะครับ ชิวๆของด้านในก็มีหลากหลายนะครับใช้เพชรซื้อใช้อะไรซื้อ ร้านค้าทั่วๆไปก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะซื้อไล่เก็บไว้นะ โอเค นี่ได้มา โอเค อันนี้ก็ซื้อได้นะครับผมก็ซื้อแม่งหมดอะ เวลาเราจะใช้นะครับบางทีไอเทมแม่งก็ไม่พอ มันมีทั้งตัวอัพตัวนั่นนะครับมันมีหลายตัว36เศษพวกนี้ล่ะ นี่ก็แลกได้เช่นกันอุปกรณ์ล่ะ150เครื่องประดับล่ะ300กว่า ก็ต้องเก็บเอาไว้ก่อนนะนี่แล้วเป็นอย่างเงี้ย เหตุการณ์อารีนานะครับ อารีนาอารีนา โอเค Ether Paradise Paradise นี่พันกว่าโอเคร้านค้านี่ก็จะประมาณนี้ครับ จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากนะตรงนี้ อัปเกรดพลังปะล่ะเดี๋ยวเราอัปเกรดพลังกันดีกว่า จะได้เห็นไปนะครับว่ามันเก่งหรือกาก นะครับผม อ๋อใช่ในเมืองนะอย่าลืมมารับของในเมืองด้วยนะครับรับเสร็จก็อัปเกรดได้บ้างนะครับ เนี่ยอัปเกรดได้ครับดาวเทา เงื่อนไขถึงครับ ปลดล็อกก่อน375ครับนี่ระดับ โอ้ต้องรอ12ชั่วโมงครับโอ้นี่ไงอัปเกรดได้เพียบเลยนะครับหลังจากที่เราปลดอันใหม่ไป ปึ้งเรียบร้อยกดเพชรเลยจะได้จบไวๆนะฮะ ยอดครับ เปลี่ยนขั้นแล้วว่ะ เลเกลฟาร์มนะครับส่งไปเลยนะครับ นี่ปลดเลย first upgrade ไปใส่ในมือถือเลย ใส่เข้าไปอีก เอาใช้ดิ เงินไอต่อเนี่ยเฮ้ย อ๋อผมเข้าใจแล้วแม่งเอ้ยก็ลืมส่งโปเกมอนไปแม่ง โอเค ไป อันนี้ก็ส่งได้ครับปึ้งซีการ์ด ไป ช่วงนี้ซีการ์ดทำมาหากิน โอเคปลดล็อกไปแล้ว โอเค ใช้งานไม่ได้หมดเกลี้ยงนะฮะ อัปเกรดไป ดึงเรียบร้อยครับ มาลุยกันต่อนะครับ ก็ อัปเกรดพลังกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นอย่างอื่นกันต่อ นะครับ ตรงนี้มีอะไรให้อัพบ้างวะเนี่ย นี่ไง400กว่า เปิดเลยครับ เปิดหมดอะอุ้ยได้เป็นร้อยเลยครับ สีทองล้วนๆเลยนะฮะ นี่ก็ได้สีม่วงอีก เฮ้ย อินดิโก้ ได้ผลึกมาเว้ย ดี แน่นอน มา นี่อะไรวะ โอเค SS plus 9อ่ะ อัพพลังกันดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ นกวายก่อนเลย นกวายก็มิตรภาพอัปเกรดนะครับ อัพด่วนนะเขาเรียกอัพด่วนนะ จาก113น่าจะขึ้นไปเยอะมาก โอเค อัพด่วน โอเค บึ้ง โอเค มาชาโด โอเค199อัพอย่างอื่นกันต่อนะฮะ อู้อันนี้อัพได้มั้ง นี่ก็พอได้นะครับ อันนี้ระดับ6ระดับ4เลยนะ อ่ะ จัดไป เรียบร้อยครับท่าน อัปเกรดไปเดรออะไรอ่ะ โอ้โห เรียบร้อยไปเลย สเต็ปเทพ ดี มา ดูดีครับ ไปอัพอะไรต่อได้อีกนะฮะ อัพในส่วนของนี่เลย อุ้ยเหลือเยอะมากนะ จารึกเหรอ จริงก็จารึกได้แหละแต่หาไอเทมนี้ไม่ได้อะ ยกระดับเหรอ จริงดิ ยกได้เลยเนี่ย โอ้โห ทีมก็โหดเกินนะครับ อันนี้ก็อัพได้ครับ แต่ว่าของหมดเกลี้ยงเลยวะ นี่ไงนี่อัพได้แต่ว่าเลเวลไม่ถึงเนี่ย โอ้โห ซิการ์ดล่ะ ซิการ์ดมาครับ อัพได้นะ ปึ้ง อัพได้ครับซีกาอัพได้ครับ อัพถึงด้วยนะครับ8585อันนี้แม่ง79อ่ะ8585โอเค80 80เจอ8585ไปดิร้องเลยอะ จากฟาร์มเลยครับรออะไรครับ พอเหลือเหลือกินเหลือใช้ ถัดไปครับ ลาปิดไปดิลาปิด <laughs> โอเค Star up Star up นี่ อ้าวมีตัวอะไรวะเนี่ยจารึกเหรอ ไปหาจากไหนเราจะจารึกเนี่ย <laughs> อ่ะก็ดีอยู่นะครับต่อมาครับพวก นี่ไงนี้ก็อัพได้นะครับ โอ้โห โอนครับ เรียบร้อยไหมประมาณนี้แหละนะครับ คร่าวๆยอดไปเลยนะครับผมพลังตอนนี้ก็วิ่งมาแล้วจะ 570,000แล้วนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นนะ ไวอยู่นะตรงนี้นะ อัพรูนดีกว่า เริ่มวันที่อาซัมโอ้นี้ดีอยู่แล้วครับ เมชโด โอเค ลูนาล่าครับ โอเค นกวาย โอเค ที่กาด โอเคแล้วก็ลูเอ้ยไม่ใช่ลูนาล่า เซเนอัส อันนี้ก็อัปเกรดได้นะครับเดี๋ยวผม กด decompress ก่อน ย่อยสลายซะ ตุ้มโอเคมีสีม่วงนะ อัปเกรดกันเลยสีแดงเนี่ยอัพแม่งไปเลยครับ มาชโด เวทัล ลูนาล่า เอนแชนเลยครับ ตุ้มปิดเกมเลย เหลือ30 กว่า รวมถึงไอเทมต่างๆ ก็น่าจะได้กันครบถ้วนแล้วนะครับ ตุ้ม ยอด ดี โอเค หมดแล้วมั้งเนี่ย การอัปเกรดต่างๆ โอเค คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ยอดวันนี้ ทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็ของนะครับ ที่เราจะต้องเก็บ เอาไปใช้ เอาไปฟาร์มนะครับ ที่ผมฟาร์มเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ ฟาร์มแหลก ฟาร์มแหลกนะฮะ โอเค วัตถุดิบพอละ ฟาร์มแหลก ฟาร์มแหลก มา ลุย เหลืออีกหนึ่ง อ้าว เฮ้ย ไม่เต็มเหรอเนี่ย โอเค โอ้ โหดจริงเว้ย ลุย โห จัดให้หมดเอาพลังกาย หาหมดนะครับตอนนี้ เพื่อจะอัพมันมา หมดนะครับ จริงๆแล้วเกลี้ยงเลยนะ โอ้โห ก็ถือว่าไปได้สวยมากนะครับผม โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ เล่นพวกหมวดต่างๆกันด้วยนะครับ ตรงนี้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย Dispatch Dispatch รับก่อน Dispatch นี่ครับ รับไปเลย ไป ลุย ดู นี่ สุดยอดครับ โหย ส่งไปต่อเลย เยี่ยมเยี่ยม ยอดครับ เทอร์ไดส์ โอเค ยิม challenge ยิม challenge ต้องเล่นเก็บไว้ตลอดนะฮะ ทีแม่ง reroll ได้ก็ให้ reroll ไปนะครับผม ไล่เล่นไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ สบายๆนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปอัพอีกทีหนึ่งนะฮะ อย่าอัพพวก potential เลยนะครับ ไม่ได้อัพ potential เลย ศักยภาพนะ ใช่ไหม เปิดใช้งาน โอเค ใช้งาน เปิดใช้งาน นี่ไม่ได้ครับ ค่อยๆอัพไป นี่ครับ ค่อยๆอัพไปนะ นี่ไล่ไปเรื่อยๆ โอเคครับ balance นี่นะ ผมก็พยายามทำให้มัน balance นะครับ ไล่กดไป จริงมันมีเยอะมากๆนะฮะ ประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยว เรียบร้อย ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับการ อัปเกรดค่าพลังของเรานะครับ ก็ไป 5.2 แล้วนะครับ กดไปครับ นี่มันเลย ไป โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้ พลังก็จะ 580,000 ละ เดี๋ยวเราไปดู My Feature กันหน่อยดิ จริงๆมันก็ปลดได้นะครับ ตรงนี้ เลเวล 75 ด้วย เดี๋ยวปลดชุดแฟชั่นก่อนแค่1,000 เดียวเองนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสเลย unlock ก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ unlock แค่ปลดล็อกไปก่อน โอเค ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องผ่านในเรื่องเปล่า เนี่ยล็อกนะ อย่างเงี้ยเล่นได้นะครับ เนี่ยเรามีอวตารอยู่นี่หว่า เฮ้ย เราไม่ปลดแต่แรกวะเนี่ย โอ้โห มีไว้แต่เก็บเงียบไง <laughs> ไอ้ต่อไปมันก็ปลดได้นะครับ ตามเงื่อนไขต่างๆ เกมนั่นเอง นะครับผม ตรงนี้ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวย่อยโปเกมอนเลยอันนี้นะครับ เรียกขึ้นมา เรียกมันขึ้นมา เรียกมันขึ้นมา <laughs> เรียกมาให้ผู้ที่เป็น เศษชิ้นส่วนเนี่ยเรียกมาได้เลยนะ โอ้ได้มาหลายตัวมากนะครับ อันนี้ได้ตัวเดียว แคซิเลีย หา เอ้ย อะไรวะเนี่ย ชาร์ด โอ้โห มันมีหลายตัวจังวะ ใช่ไหม มันจะมีหลายตัวมากๆ โอเค โอ้ ยอดเลยครับ เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะ อ๋อ ตัวน้ำแข็ง ร่างไหนร่าง แรกๆเลย อุ้ย มีขั้วโลกนะฮะ โอ้มีหลายตัวเลยที่ผมไม่มีในไอดีนะครับ ฮิโตคาเงะ ประมาณนี้นะครับผมที่เหลือนะครับก็ไปลองลงเล่นดูกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะผมกดแชร์นะครับผมกด Subscribe ด้วยมันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆคลิปหน้านะครับผม See you again.